สวัสดีค่ะ ใครเคยเจอปัญหาซื้อหอมมาแล้วงอกไม่ทันบ้างเอ่ย ป้าลองเจอปัญหาค่ะ แต่ ทุกอย่างมีทางแก้ไขเสมอนะคะสำหรับป้าลองเจอซื้อมาหอมแขกงอกแบบนี้ป้าลองก็มีกระถางไม้มงคลแบบนี้นี่ก็คือกุมารเรียกทรัพย์นะคะ นี่ก็คือพลูด่างกุมารเรียกทรัพย์ก็คือไม้มงคลค่ะพลูด่างก็เป็นไม้มงคลเช่นกันแหละค่ะ แต่ว่าพลูด่างเขาจะมีประโยชน์อีกอย่างก็คือฟอกอากาศได้นะคะพลูด่างนะคะ ฟอกอากาศได้ เป็นกระถางแบบนี้ปกติเขาก็จะรกนะคะ ป้าก็จะตัดใบล่างออกทั้งหมดเลย แล้วเราก็เอาดินมาใส่ค่ะ ดินหมักที่ป้าหมักแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ว่างแล้วใช่ไหมคะ ป้าก็จะเอาหอมที่ป้าใช้ไม่ทันนี่แหละค่ะ มาปลูกลงตรงนี้เลย ในกระถางของไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศของเรานี่นะคะ ในส่วนของป้าปลูกตรงนี้แล้วเราก็รดน้ำหัวหอมไปด้วย รดน้ำไม้มงคลไปด้วย ประหยัดเวลามากมายเลยค่ะ ในส่วนของป้าปลูกหอมตรงนี้ใช้แล้วใช่ไหมคะ ปลูกได้แล้วในจินตนาการของป้าว่า ถ้าเราไม่ปลูกหอมก็จะฝ่อทิ้งเสียหาย เราเอามาปลูกซะ ถ้าเราปลูกไว้แล้ว อยากเจียวไข่ทานเราก็มาตัดของเรา ถ้าอยาก กินลาบเราก็มาตัดของเราไปทำลาบกินอ้าวพูดถึงเมนูลาบเนาะเราก็จะต้องปลูกต่อไปเลยหอม เราปลูกตรงนี้แล้วใช่ไหมคะผักชีใบยาวก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะผักชีใบยาวป้าก็ปลูกไว้แล้วนะคะ แล้วอะไรอีกเกี่ยวกับลาบใบโหระพาตรงนี้ต้องเข้าแล้วค่ะ ตรงนี้ต้องเข้าแล้วค่ะใบโหระพาต้องหามาปลูกนะคะ แล้วอะไรอีกใบสะระแหน่ค่ะ ตรงนี้ต้องเข้าแล้วนะคะสำหรับใบสะระแหน่ของเราเราก็ คือเครื่องที่เกี่ยวกับลาบเราก็จะปลูกในเฉพาะที่ของเรานี่แหละ ที่ของเราเล็กๆนี่เราสามารถปรับ ปลูกอะไรก็ได้ที่เราจะกินได้แล้วก็หามาปลูกอย่างใบสะระแหน่เราก็เด็ดยอดมาปลูกได้เลยนะคะ ได้กินแน่นอนขอให้เรารู้ว่าเขาชอบอยู่แบบไหนแค่นั้นเอง นี่ก็คือไม้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม้สมุนไพรแต่ป้าลืมชื่อ นี่ก็คือต้นพลับพลึงค่ะ ป้าไม่ลืมชื่อนะคะนี่เพราะว่าที่ร้านใช้อยู่ใช้ทำลูกใช้ทำประคบหลังคลอดอยู่อันนี้ไม่ลืมนะคะ แต่อันนี้ป้าลืมค่ะ เกี่ยวกับไม้มุเกี่ยวกับนี่แหละค่ะเกี่ยวกับสมุนไพรนี่แหละแต่มาป้าลืมชื่อนะคะ ขอโทษทีนะสำหรับวันนี้อันนี้ก็คือต้นผักแพรวนะคะ ป้าปลูกเอาไว้เพื่อว่าป้าชอบทานกลิ่นก็หอมดีเขาเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะผักแพรวแล้วนี่ก็คือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักที่เราชอบทานกับขนมจีนเวลาป้าซื้อขนมจีนมาแล้วใช่ไหมป้าก็จะชอบทานใบแมงลักเยอะๆแต่ในขนมจีนชุดๆนั้น ใบแมงลักค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่ป้าก็เลยซื้อมาปลูกเอาไว้กินเองซะเลย ให้จบไปสำหรับวันนี้ป้าก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปป้ารองจนจบเนาะคลิปป้ารองของป้ารองก็คือจะสร้างสรรค์ให้ตัวของเรา มีอยู่มีกินนะคะในล็อกเล็กๆของเรานี่แหละค่ะสิ่งที่เสียหายประมาณหอมแขกนี่ก็ถ้าเสียหายเราก็ นำมาแก้ไขทำให้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปป้ารองจนจบขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า